ซึ่งในตอนนั้นเองลองย้อนกลับไปเนาะ ตอนที่เราก็ยังมีคนของเรา ซึ่งต่อจะเรียกว่าคนของเราเต็มปากก็ไม่ได้หรอกค่ะเพราะเขาก็มีภรรยาอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะใช่
ผู้ชายคนที่มาใหม่คนนั้นเขารู้ไหมคะว่าเรามีครอบครัวอยู่แล้ว
อ่ารู้ว่ามีกุ๊กกิ๊กกันอยู่ในที่ทำงาน
อ๋อ
แต่ก็คือเหมือนเขาก็อยากได้เนาะ เพราะเราก็เป็นคนที่เอาใจใส่เขา
อืม
ที่ภรรยาเขาไม่มี เรามีในส่วน
เขาพูดเองอะ เขาพูดเหรอคะว่าภรรยาเขาไม่มีแล้วเรามี
ใช่ เรามี เขาก็พูด
อันนี้เป็นหลักสูตรหนึ่งค่ะ เผื่อใครดูอยู่นะคะ ในที่สุดแล้วนะ เวลาที่มีใครสักคนต้องการคนเพิ่ม ไม่มีทางบอกหรอกค่ะว่าภรรยาดีแสนดี
ใช่ค่ะ
เนาะ เขาก็ต้องบอกว่าหนูเนี่ยคือที่สุด
ใช่
มาเติมเต็ม
เออ
มาเติมเต็มส่วนที่ขาดของเขา
ใช่ แต่แปลกใจไหมคะว่าขนาดฉันเด็ดขนาดนั้นนะ ดีขนาดนั้นนะ เธอยังไม่เลือกฉันคนเดียวเลย
ใช่
อะไรที่ทำให้เขาพูดถึงขนาดนั้น มันมีสัญญาณที่แบบทะเลาะ
อืม
ผู้ชาย
กันจนถึงขนาดกับบอกเลิกกัน
ไม่ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะแต่แค่
อ้าว แล้วทำไมอยู่ ๆ ถึงจะต้องมาเลิกกันตอนนี้
เหมือนเขาทางนู้น เขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาคิด
คนใหม่ที่เขาไปเจอ
ใช่
ค่ะ
เขาก็คิดว่าคนนั้นอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
นี่ไงประโยคเดียว
อ้าวนั่นไง
ใช่
กับหนูเลย
ค่ะ
ตำแหน่งหนูนี่ ตำแหน่งนี้หนูเคยเป็นมาก่อนนะ
ใช
ตำแหน่งความส่บายใจเนี่ยค่ะ
ค่ะก็เลยอ่า ก็เลย ตอนแรกก็เลยยอม
ค่ะ
ยอมที่จะอยู่ แล้วพอสักพักหนึ่งเราเริ่มเหมือน เริ่มไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
ค่ะ
เราก็คิดว่ากลับบ้านดีกว่า
อืม
เขาก็ตาม ตามง้อให้เรากลับมา
ค่ะ
เหมือนแบบว่า อะ จบแล้วเรา เขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบนี้อีกแล้ว
อืม
เขาจะกลับมาเป็นครอบครัว
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนใหม่เขาก็ไม่ได้เลือกเขา พอ พอแยกทางกับหนูไป ผู้หญิงคนใหม่ก็หนีหายจากไป ก็เลยกลับมาขอเราคืนดี
ค่ะ
เราก็เคลียร์ก่อนที่เราจะกลับมาว่า โอเคนะ คุณหยุดแล้วนะ คุณจะไม่มีใครแล้วนะ เราจะกลับมาสร้างครอบครัวเรา เราก็คิดว่าเพื่อลูกเรา
ค่ะ
ก็กลับมาได้ประมาณ สาม เดือน กลับมาเป็นอีก
อืม
กลับมาเป็นอีกโดยการแอบไม่บอกความจริง
อืม
กับผู้หญิงคนเดิมหรือเปล่าคะ หรือคนใหม่
ไม่ค่ะ ผู้หญิงคนใหม่
มีคนใหม่อีกอืม
ทางที่บ้านแฟนค่ะ ก็บอกว่าให้อดทนนะเพื่อลูก เพราะว่าเคยรอบ เลิกกันไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
ก็เห็นแล้วว่าผู้ชายคนเนี้ยไปจากเราไม่ได้หรอก
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็
แต่ก็ไปทุกที่เลยนะ
ใช่
ไปจากเราไม่ได้แต่ไปทุกที
ใช่แต่ก็ให้อดทนเพื่อลูก
ค่ะ
ให้คิดถึงลูกเยอะๆ
อืม
ให้คิดถึงลูกเยอะๆ
ค่ะ
เพราะว่าเรากลับมาก็เพราะเพื่อลูก ให้อดทนไว้
เขาบอกไหมคะว่าเราต้องอดทนอย่างงี้ไปอีกนานแค่ไหน?
อ่า ทางที่บ้านก็บอกว่าลองดู เขาก็ไปไหนไม่ ไม่ได้กันนานหรอก เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังเด็กอยู่
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือไม่ได้แปลว่า เฮ้ย เด็กผู้หญิงนั้นยังเด็กอยู่ เดี๋ยวเขาก็ทิ้งกัน
อืม ก็เดี๋ยวเขาก็ไป ไปหาคนใหม่อีกได้นี่นา
ใช่พี่เขากลัวว่าเขาจะมีคนอื่นอีกเรื่อยๆไง
ใช่
พี่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกันน่ะค่ะ ความอดทนของน้องกับนิสัยของเขา
อืม
ใช่
มันไม่เกี่ยวกันน่ะ มันไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจอดทนแล้วคนจะเปลี่ยนนิสัยได้ พี่ก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม ค่ะ มันไม่มีอะไรเป็นสูตร ยิ่งหนูอดทนก็ยิ่งรู้สึกว่า อุ๊ย ก่อนตายมันไม่ไปไหนหรอก
เออดี
ใช่
ไปไหนไม่ได้หรอก
ไปไหนไม่รอดอย่างเงี้ย
เออ
แต่ด้วยความที่ ครอบครัวหนูไม่ได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก
ค่ะค่ะ
เราก็เลยอยากให้ลูกเราสมบูรณ์
อันหนึ่งนะคะ พี่อ้อยมักจะได้ยินหลายๆคนชอบพูดว่าหนูเคยเติบโตมากับครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะ หนูก็เลยแบบอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์
ใช่
พี่อ้อยว่าต่อให้เติบโตมาจากครอบครัวแบบไหนทุกคนอยากมีครอบครัวสมบูรณ์
ใช่
แต่อย่าลืมว่าครอบครัวสมบูรณ์ไม่ได้สร้างได้ด้วยเราคนเดียว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ครอบครัวบังเอิญมันอาจจะไม่สมบูรณ์ แหมฉันก็อุตส่าห์เลือกอย่างดีแล้วสมมุตินะ และยังเจอแบบนี้ ให้น้องมองอีกแบบหนึ่งว่าขนาดเราเติบโตมาจากครอบครัวไม่สมบูรณ์ ฉันก็ยังไม่ได้น้อยหน้าใครในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ